อาร์เนอร์ สล็อต ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล เปิดเผยว่าทีมกำลังพิจารณาเพิ่มชื่อ เฟเดริโก เคียซ่า แนวรุกทีมชาติอิตาลี เข้าในรายชื่อนักเตะชุดยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก หลังจากที่โจวานนี่ เลโอนี ต้องพักยาวด้วยอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า เดิมทีเคียซ่าไม่ได้ถูกบรรจุในโผรอบแบ่งกลุ่ม แต่ตามกฎของยูฟ่าสโมสรสามารถเปลี่ยนตัวผู้เล่นได้ หากมีแข้งบาดเจ็บยาวเกิน สอง เดือน สล็อตกล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกมวันศุกร์ว่า ใช่เลย เรากำลังดูความเป็นไปได้นี้อยู่ ผมไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่าตอนนี้กระบวนการไปถึงไหนแล้ว เพราะผมไม่ได้ทำเอง มีคนอื่นจัดการเรื่องนี้ แต่เท่าที่ผมได้รับข้อมูลมา หากนักเตะบาดเจ็บเกิน สอง เดือน เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ ตอนนี้เราก็ต้องมาดูกันว่ากฎนี้จริงหรือไม่ ซึ่งทีมงานกำลังตรวจสอบอยู่ การเพิ่มชื่อเคียซ่าอาจช่วยเพิ่มอาวุธให้กับแนวรุกลิเวอร์พูลในทั่วยุโรป หลังจากที่เขาเพิ่งย้ายมาร่วมทีมในซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามในรายการใหญ่ของทวีปกับต้นสังกัดใหม่มากนัก เคียซ่ามีโอกาสที่จะลงสนามในเกมที่พบกับคริสตัลพาเลสในพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์นี้ด้วย หลังจากฮูโกเอกิติเก้ติดโทษแบน
หากใครชอบใจอยากจะติดตามข่าวสารลิเวอร์พูลไปด้วยกัน รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ